สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมา สอนนะครับวิธีการตั้งคลัตช์นะครับนี่ครับตั้งตีนผีนะครับเป็นคลัตช์นะครับ ระยะห่างนะครับของเรียกว่ารถของรถบรรทุกนะ โดยปกตินะครับไซส์ standard นะครับที่ช่างมักทำกันนะครับก็คือ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็คือสี่เซนนะครับ นี่ครับอีกห้ามิล นะครับ นี่ครับน็อตตั้งนะครับก็จะเป็นน็อต เบอร์สิบเก้านะครับสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับ แต่มันก็จะมีน็อตล็อกตัวเล็กนะครับนี่ครับเบอร์สิบสองตัว นะครับคลายออกนะครับ นี่ครับมีจะมีสี่จุดนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ครับ จะมีสี่จุดหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ นี่ครับ แล้วการวัดนะครับก็นี่ครับ ปกติเขาจะใช้เบอร์เนียกันนะครับแต่พอดีว่าอุปกรณ์ผมไม่มีเบอร์เนียนะครับก็นี่ ใช้เป็นฉากเอาครับนี่ครับ แทงลงไปเห็นไหมครับ แทงลงไปให้ชนแผ่นคลัตช์นะครับนี่ลอง นี่ครับให้ชนแผ่นคลัตช์ แล้วก็วัดนะครับนี่เขาจะมีแง่งเห็นไหมครับ แต่ละจุดจะมีแง่ง นี่มีแง่ง นะครับ วัดให้ถึงหน้าสัมผัสประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบห้าครับนี่ครับ สี่สิบห้านี่ครับสี่เซนครึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังเรายังไม่ได้วัดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบนะครับสี่สิบ อยู่ที่ประมาณสี่สิบ นะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งนะครับโดยการถอดนะครับ ถอดน็อตนี่ครับเอาตัวนี้ถอดน็อตตัวนี้นะครับถอดน็อตเบอร์สิบออกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับตัวนี้เป็นของ ล็อกกี้ หก บี จี หนึ่งเจ็ดห้า นะครับมันเป็น <coughs> ตีนผี นะครับก็จะหมุนเข้านะครับบางตัวมันก็จะเป็นคลายออกนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ ก็มีแค่นี้ครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การตั้งตีนผีนะครับก็คือวัดเราวัดตัวนี้นะครับ วัด เอาเหล็กฉากนะครับหรือว่า เอาให้ดีครับคือเพื่อถ้าแม่นยำอยากให้แม่นยำจริงๆก็คือเวอร์เนียครับแทงลงไปนะครับ สี่จุดนะครับสี่จุด คือจุดตำแหน่งที่ ตัวตีนผีนี่ครับอยู่นะครับก็คือจุดที่หนึ่งจุดที่สอง จุดที่สามจุดที่สี่นะครับนี่ครับสี่จุด นะครับวัดให้เท่ากันนะครับสี่สิบห้ามิลนะครับ คาดเคลื่อน ได้ไม่เกิน มิลหรือสองมิลนะครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับตัวตัวเก่ามันน่าจะล้านะครับเพราะมันจะมันก็จะอยู่ที่สี่สิบนะครับตอนนี้ นะครับ เราก็จะตั้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับให้มันได้สี่สิบห้านะครับ ครับมีเท่านี้ครับก็ฝาก ติชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ